ก็สวัสดีอีกครั้งครับผม ก็หลังจากที่ถ่าย ภาพบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับผม ก็ จะเดินทางเข้าไปในกลับบ้านครับ เข้าไปในหมู่บ้านครับผม ก็ พาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะครับ ก็เป็นจักรยานครับผม ก็นี่คือผลงานเมื่อคืนนะครับ น้ำค้างอยู่ใน หนทางนะครับ ก็กลับมาบ้านแต่ละครั้งนะครับ ก็จะต้อง มาถ่ายคลิปไว้เป็นที่ระลึกครับผม ว่าเราเดินทางไปไหนมาไหนบ้างครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ถ่ายไว้ดูเป็นที่ระลึก แล้วก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ที่อยู่ห่างไกลบ้านนะครับผม ได้ดูบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาในชนบทของเรานะครับผม ก็พูดถึงความแห้งแล้งแล้วปีนี้ก็แล้งจัดจัดแล้งเลยนะครับผม แล้งจัดจริงๆ ก็ท้องไร่ท้องนาก็มีแต่ต้นข้าวกับต้นหญ้าครับผมน้ำไม่มี ก็ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ ประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ ในการทำนานะครับ แต่ละท่านนะครับที่ทำนาในปีนี้ เพราะว่า มัน แล้งเกินไปครับผม ก็มารอลุ้นนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับผม แต่ก็ไม่ได้เข้ามายังตรงๆยัง ประเทศไทยของเรานะครับผมแค่มันตวัดหางมา นี่ก็เป็นสวนยางนะครับผม สวนยาง สวนยางบ้านน้องดุมครับผม เจ้าของสวนเขาอยู่บ้านน้องดุม ก็ ชาวบ้านก็ว่างๆนะครับผมเขาก็จะ พากันมาเก็บเม็ดยางนะครับผมขาย ก็เม็ดยางนี่ก็เขาจะซื้อกิโลละห้าบาทครับผม ก็บางคนก็เก็บได้วันละ ขายได้วันละร้อยสองร้อยครับแล้วแต่ นี่นะครับสวนยาง สวนยางของบ้านน้องดุม ส่วนนี้ก็เป็น บ่อเลี้ยงปลาของลุงนะครับ นี่นะครับบ่อเลี้ยงปลา ไม่รู้มีปลาอยู่หรือเปล่าครับ มีน้ำนิดเดียว นี่ก็มันนะครับผม มันพ่อใหญ่แกะนะครับผม ก็สวยงามเลยนะครับ นี่ก็คือมันพ่อใหญ่แกะครับผม สวยงาม นี่นะครับมันพ่อใหญ่แกะ โน่นบ้านเขาอยู่ไกลๆครับอยู่ในสวนบ้าน นี่ก็เป็นมันครับผม ก็นี่ก็เป็นรถลุงเสิร์ชครับผม เป็นรถลุงเสิร์ชมาเกี่ยวหญ้า สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าสวัสดียามเช้าครับผม
เออโชคดีมีชัย น่าแต่นกตนาโดยกระซ้อนนี่
<laughs> ก็ลุงเสิร์ชนะครับผมมาเกี่ยวหญ้าให้วัวกิน
នៅกรุงเทพวะ
ในกรุงเทพในกรุงเทพ
โอ้
ก็ลุงเสิร์ชกับเมียนะครับผม
នៅ លាវ មុំកន្លក់ហើយ កូនគេនៅ
เออกินเหล้าขมมาเฮ้ย
ប៉ុនអូគីហ៎
<laughs>
มันโมบ่ปรังนี่
หมอบ้านได้ดัดโควิด
โอ้เออ
ตัวน้ำบ้าน
មុំអើយនៅអី
อ่าเนาะชบเควียลก็ไปกับเควียลกูก็ได้แดนเราแดนหลังแดนเรา
ហ៎
แดนหลังแดนเรา
ដែលដែល
<laughs> เออ
លក់ក្របីនោះកងលក់កើតរោគ
นึกกระโรค
នេះ អឺ
นึกก็ไปกระโรค
នេះ
นึก
លក់ទៅ រក្សាខ្លួន
เออสิ เออแต่ดาติมนึกเจีย
កើត
នឹកណាកើតរោគ
เออโนนาเสนมนึกเจียก็ยกกูมาติด
អឹមទៀនជាទេថាគេ ជាហើយក៏ទៅ យួរមកក៏ប៉ាល់ដែរហ៎
เออ โอ้ เออปลาได
ជនេះនេះនៅ
เออเนาะ
ពេញខ្លួននោះ ខាងនេះ
อืม เกิดไอ้ติดปิงโคลนติด
ចាគេថារោគសកេតងិន
เออ
ក៏ដោយអាតារានោះ
เออเออ
ពេញអស់បី បួនសែនហើយឯង
เอ้ยเนาะกรุ๊ปแพทย์นะเนาะตรวนใส่
ក៏នោះតាំងពីឲ្យចង្វាត់ច័ន្ទ
เออ อนากีทาเนาะ
អឺ
อนากีทาอนากีระเบยกันเต้า
ទៅមិនខ្លាច ទេទៅ
เออ
ទៅចង្វាត់ច័ន្ទក៏មួយសែន
เออ
ទៅមកលៀបក៏ជាជានេះក៏គេថាឯណាឧបលទៅឧបលទៀតគ្លីនិកឧបល
ទៅទៅអត់កោវាមកច្រេញ
មកក៏ច្រេញណា
เออ
ដល់ទៅទៅវិញចេមរោគយ៉ាងណាបឡើងកន្ទឺទៀត
ទៅ ទៅឡើងមកពេញទៀត
អឺ
ทนำเวียนเจมโรคติเจียทนำไปคุ้มนะ
អឺ ដល់មកឈប់ពីឧបលមកខាន់ថ្លាក់ដាក់ប៉ាប់ក៏ច្រេញ ទៀតដែរ
จริบติดไว้
ដល់ទៅមកទៅមកក៏នៅប៉ុណ្ណេះ
<laughs> เออ
ខាន់ថ្លាក់ណាំទៅមនងប្រាំពឿន
អើយថាអូបីឆ្នាំឆ្នាំនេះនោះតាំងពីឯងទៅ
เออ
អឺពូទៅហើយ
เออเออ
ទៅណាទៅណា
แต่น้ายังได้มองปีแร่แต่มอลิงแต่ลิง
អឺ ព្រោះត្រែណែ
ฮะ
ព្រោះត្រែណែ
มันเธอเต้เธอได้ตัว
ណាធ្វើ
เออก็กินเนี่ยเน่านะกี่เธอ
អឺ
เออยังมาเธอเธอยังตัวเฮ้ย
មកធ្វើกันណាឯងថា
<laughs> บ้านที่มอเฮ้ยก็มาเจียนมือแสร่มือไล่นะกึดเคย
អឺ
เออ
អឺ
เออ
អឺ
ตัวหน้าตัว ก็เป็นรถลุงเสือครับผมมาเกี่ยวหญ้าไปให้วัว ก็เอาหญ้าไปให้วัวแล้วนะครับ อันนี้ก็มีสายไฟฟ้านะครับมาถึง เถียงนาลุงแล้วนะครับ เป็นสายไฟเกษตร เออสวัสดี <laughs> มาเป็นสั้นไม่ง่าย <laughs> ก็นี่ก็มันลุงแก่นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับปีนี้มันเนื่องจาก ฝนตกน้อยนี่ก็ทำให้มันสำปะหลังนั้นงามครับผมถ้าฝนตกมากเกินไป ถ้าฝนตกมากๆนี่มันสำปะหลังก็จะไม่ค่อยงาม แต่ถ้าตกน้อยตกอย่างปีนี้นะครับก็ถูกใจมันสำปะหลังครับผม แต่ไม่ถูกใจข้าวครับผม เนื่องจากข้าวต้องการน้ำเยอะๆ นี่ก็เข้ามามาในบริเวณหมู่บ้านดอนโมกครับผม ก็ จะปั่นจักรยานนะครับ ถ่ายคลิปหมู่บ้านดอนโมกให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผม เออสวัสดีปู <laughs> มาวินซันเป็นไง เออ โอ้ยจะมาเศร้ามันก็เศร้าก็แสงกี้ตัวตัวลิงจีเจียนนะ เต็มก็เตตัวโอ้ยเคยบ้านเคยแสนะ <laughs> โอ้ย เพลงปะเนี่ยวิ่งแจ๊กก็ตึกไอ้ตัวเน่า ได้บ่เพลงจะนับจะนับบันวัวปรึกในตึกเลี้ยงนับเลย
มองอีกติดได้นอ
แต่บ่วิมอกับวิมอมันจะนับก็ได้แด้แล้วนะ
เดินบ้านเดินเสริมฮะ
เออแย่เลยเรื่องจะนับเลย ก็บ้านเมื่อกี้ก็นะครับก็เป็น บ้านลุงเพชรนะครับผม นี่ก็เป็นไร่มันสำปะหลังเหมือนกันครับ มันตัวนี้น่าจะปลูกตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม หรือช่วง น่าจะใช่นะครับผม ก็อีกไม่กี่ เดือนก็น่าจะขุดขายนะครับผม ก็สวยงามเลยทีเดียวครับผม ก็จะพาทุกท่านตามมาดูวัวนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เราก็ ไปพบเจ้าของวัวมานะครับผม <laughs> ก็จะตามมาดูวัว วัวในคอก
มือนะ
นี่นะครับหญ้าที่เกี่ยวมาเมื่อกี้นี้นะครับ ตื่นเช้ามาไม่ทำอะไรนะครับ มาเกี่ยวหญ้า ก็ มาดูวัวสวยวัวงามนะครับ มาดูสนใจอยากได้ก็มาซื้อเลยครับ ไม่รู้จะขายหรือเปล่าเจ้าของ นี่นะครับ โอ้ อากาศครึ้มนะครับ มองไม่ค่อยชัด มีเลยชั่วโมงเลยอันนี้
โม
โมล เออ
โม จะคือไอ้แบบนี้
<laughs> วิสู้ทงายมาเด้อ
เออ
ใจทงายเฮ้ย
ใจไงเหรอ
<laughs> ก็วัวก็มีสี่ตัวนะครับผม นี่แม่กับลูกนะครับ ติงโมประมาณเมื่อนะนี่ในปีนี่
ไอ้ สิ่งต่างๆนี่นะ ไอ้ แสนเจ็ด
โอ้โหนะครับสี่ตัวนะครับแสนเจ็ดนะครับวัว ได้มาสามตัวนี่เราออกลูกอยู่นี่เนาะ
ไอ้
ก็สามตัวนะครับแสนเจ็ด แถมลูกในท้องมาตัวหนึ่ง
ออกลูกที่นี่
<laughs> เออ มองไม่ชัดนะครับเนื่องจากวันนี้อากาศครึ้ม
ฮะลุก ลุกดู
นี่ก็ตัวเมียนะครับผมตัวเมีย นี่ตัวผู้พ่อพันธุ์ <laughs> ก็แค่นี้แหละครับวัวสวยวัวงาม ใครสนใจก็มาติดต่อได้เลยที่บ้านดอนโมกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะขายหรือเปล่านะครับ
ขาย
<laughs>
ขายได้ถูกกัน ถูกใจแล้วปล่อยเลย
อ่านะครับหนุ่มนะครับ นั่นคนหนุ่มนะครับผม
เฮ้ยลวดท้าย แข่งกี่ดิ้งแข่งกูเจ้ากี่ดิ้งลวด
คนจับได้ลวก
ก็ยังโสดอยู่นะครับผมต้องการผู้หญิงมาดูแล
เคยได้กูนี่เคยดิ เพิ่มกลับเลย
ยังโสดอยู่นะครับผม
โอ้ยจะมือกูแล้ว
ชื่ออะไรไม่รู้ครับอยากรู้มาถามดูเอง
แจกเหนื่อย
เย็นเยอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
จักจีจ่า
ก็จบอยู่ที่ คอกวัวงามครับผม บ้านดอนโมกตำบลไพบูลย์อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับผมสบายดีเจียรอแมววังโอนกับปรบคะเนีย
มือมือจากหามาตัว โทรศัพท์เออขายพวกเราตัว
เฮ้ย